คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์คาทอลิกซึ่งจะพา ท่านผู้ฟังไปฟังเรื่องราวดีๆในมุมมองของชีวิตที่ถูกซ่อนไว้และเรานำมาเล่านำมาพูดคุยกันครับจัดกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับฟังหนังดูสาระภาคพอดแคสต์นะครับสองเดือนสองซีซั่นเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนครับสงสัยว่าจะต้องแถมอีกซีซั่นหนึ่งเป็นซีซั่นที่สามนะครับเพราะยังมีหลายหลายเรื่องครับที่ยังน่าสนใจค้างคาใจแล้วก็มีมุมมองของคริสตชนนะครับที่เราอยากให้ฟังเรื่องราวจากมุมของคาทอลิกกันเลยนะครับจะได้รู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนั้นเอ๊ะมันมีมุมมองน่าสนใจหรือมีรายละเอียดที่เอาไปปรับใช้เอาไปคิดเอาไปฟังในรายละเอียดของแต่ละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงอยู่ในธีมของเดือนพฤศจิกายนในแบบที่ว่าฟังหนังดูสาระภาคพอดแคสต์ ซีซั่นสามพฤศจิกามาแปลกนะครับเพราะฉะนั้นตลอดเดือนพฤศจิกายนครับทุกวันพฤหัสนะครับเราจะฟังเรื่องราวของภาพยนตร์ที่เป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นในความเชื่อแปลกๆในมุมมองแปลกๆในแบบหนังที่โยงใยในความเป็นคาทอลิกด้วยนะครับ ในซีซั่นสามนะครับเรื่องแรกเราขอ เชิญท่านผู้ฟังนะครับไปพบกับซีรีส์ครับของช่องทาง Netflix นะครับก็คือฮาครับคาทอลิกหลายคนเข้าไปดูมีวิเคราะห์วิจารณ์นะครับลองติดตามไปดูในส่วนของความเป็นสากลโอ้เรื่องนี้น่าสนใจมากๆครับภาพยนตร์เรื่อง Midnight Mass นะครับหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือมิสาเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ในแพลตฟอร์มของ Netflix เนี่ยนะครับก็รับชมทั้งภาคไทยก็มีนะครับภาคภาษาอังกฤษก็ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนี้เสนอในตอนที่ชื่อว่า Midnight Mass มิสาเที่ยงคืนใครจะไปร่วมบ้างครับเอาละครับในเรื่องราวของ Midnight Mass เนี่ยนะครับก็มีหลายอย่างทีเดียวครับที่น่าสนใจแต่สิ่งที่ผมอยากจะลองเกริ่นๆให้ฟังก่อนก็คือว่าเมื่อเราเข้าไปในช่องทางของ Netflix เนี่ยครับเราจะพบภาพยนตร์ที่อิงแอบแนบชิดกับคริสตศาสนาจริงๆเยอะมากนะฮะแค่เรื่องคริสต์มาสอย่างเดียวก็มหาศาลแล้วนะครับเรื่องของพระเยซูเจ้าแล้วก็ยังมีเรื่องแบบลึกๆอีกนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นพูดภาษาพื้นเมืองซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษนะครับอย่างเรื่องของแม่พระกุดาลูเป้ก็ดีเรื่องการแสวงบุญเรื่องจากฝั่งประเทศสเปนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าในฝั่งฟากอัศจรรย์ที่น่าจะเป็นเรื่องราวของพี่น้องโปรเตสแตนต์ก็เป็นได้นะครับใน Netflix นี่มีหนังภาพยนตร์ศาสนา เยอะมากนะครับโหน่ายกขึ้นมาเล่าเป็นตอนๆฉากๆกันได้อย่างสบายเลยนะครับแต่ว่าเรื่อง Midnight Mass ครับมีเพียงเจ็ดตอนเท่านั้นนะครับแต่ละตอนนี้ก็อิงแอบแนบชิดกับเรื่องราวของพระคัมภีร์เพราะจะใช้ชื่อเช่นว่า Genesis อะไรต่างๆนะครับก็น่าสนใจซึ่งแต่ละตอนนี้ก็ไม่เลวทีเดียวเพราะว่าถ้าเกิดใครมีพื้นฐานความรู้เรื่องพระคัมภีร์เล่มนั้นๆนะครับก็จะพยายามหาข้อความหรือเรื่องราวที่ซ่อนไว้ในการตั้งชื่อแบบนั้นครับกระแสตอนแรกนี่มีคนบอกว่าโอ้โหหลับน่าเบื่อนะครับไอ้พวกคนที่ดูแล้วรู้สึกว่าแบบฟังแล้วมันมีแต่บทสนทนานู่นนี่นั่นความตื่นเต้นก็หาลำบากอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับถ้าสายที่ชอบบทสนทนาชอบไอเดียชอบความคิดนี่ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่มีความคิดความอ่านมีบทสนทนาที่ยอดเยี่ยมมีการทำการบ้านมาดีครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังครับผลงานการกำกับของคุณไมค์ แฟนแกนนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าใครเป็นแฟนของผู้กำกับท่านนี้ก็จะทราบดีว่าท่านมาสายสยองขวัญเลยครับแล้วก็ทำทั้งซีรีส์ทำทั้งภาพยนตร์ที่มีมุมมองน่าสนใจผมอยากจะพูดคุยกับท่านผู้ฟังในประเด็นหลักๆแบบนี้ครับก็คือว่าเราลองมาฟังเรื่องราวของความคิดรวบยอดกันก่อนนะครับความคิดรวบยอดนะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับก็คือเริ่มเรื่องจากผู้ชายคนหนึ่งที่เขาไปขับรถชนคนนะครับผู้ชายคนนี้อยู่ในครอบครัวคาทอลิกที่น่ารักอยู่ในเมืองเล็กๆครับแต่ก็กลับมาที่บ้านเกิดเมืองนอนหลังจากจำคุกอยู่ประมาณสี่ปีนะครับก็กลับไปในเกาะแห่งนั้นซึ่งมีประชากรประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคนเท่านั้นเองมีวัดคาทอลิกนะครับในขณะเดียวกันในเกาะแห่งนั้นเองก็มีความเชื่อของคนที่มีความเชื่อต่างไปแต่ไม่เยอะครับแต่อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญนะครับเป็นนายอำเภอแต่เป็นมุสลิมนะครับแล้วก็มีโบสถ์เป็นศูนย์กลางมีความเชื่อมีคุณพ่อที่อยู่ประจำที่นั่นแล้วคุณพ่อก็เดินทางไปแสวงบุญที่สุดคุณพ่อก็ไม่ได้กลับมาแต่ว่ามีคุณพ่อหนุ่มๆมาองค์หนึ่งนะครับเรื่องราวก็ค่อยๆดำเนินไปค่อยๆคลี่คลายค่อยๆเข้มข้นขึ้นค่อยๆเปิดประเด็นนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะพาไปสู่ความคิดรวบยอดประเด็นที่ต้นก็คือว่าคำว่า Midnight Mass นะครับ Midnight Mass แปลว่ามิสาเที่ยงคืนครับมิสาคืออะไรนะครับมิสาเป็นคารวะกิจของคริสตชนครับคารวะกิจก็คือเป็นกิจศรัทธาที่แสดงความคารวะเป็นกิจศรัทธาที่ส่งเสริมความเชื่อและในมิสาเนี่ยนะครับเราจะรื้อฟื้นระลึกถึงความรักของพระเยซูเจ้าที่มอบชีวิตของตนเองให้กับเราโดยผ่านทางร่างกายและโลหิตนะครับแต่เราใช้แผ่นปังแผ่นร่างกายเหล้าองุ่นแทนพระโลหิตเพราะฉะนั้นทุกมิสาที่เป็นคารวะกิจของคริสตชนเนี่ยครับเขาก็จะมาระลึกถึงความรักนี้แล้วเมื่อเขารับพระกายคือแผ่นปังหรือพระโลหิตหรือเหล้าองุ่นเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ โดยการสวมใส่องค์พระคริสต์เจ้าไปเข้าสู่เลือดเข้าสู่เนื้อเหมือนกับคำไทยที่เราใช้คำว่ารักปานจะกลืนกินนั่นแหละครับก็คือเอาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในตัวเพื่อเปลี่ยนแปลงเพื่อเป็นคนใหม่อันนี้คือความหมายของมิสซาแล้วมีทุกวันนะครับและทั่วโลกเหมือนกันครับแต่มิสซาเที่ยงคืน Midnight Mass เนี่ยจริงๆแล้วในรอบปีเรามีมิสซาเที่ยงคืนแค่สองครั้งเท่านั้นเองก็คือในวันระลึกถึงการประสูติของพระเยซูเจ้าในวันคริสต์มาสครับแล้วก็จริงๆแล้ววันปาสกานะครับแต่จริงๆแล้วคือหมายความว่าก่อนวันปาสกาเนี่ยคือวันอีสเตอร์นะครับในความเข้าใจของคนทั่วไปเขาเรียกว่าวันเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ครับในช่วงสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประกอบไปด้วยวันจันทร์วันอะไรต่างๆนี่นะครับจึงเป็นช่วงที่สำคัญเพราะนั้นมิสซาเที่ยงคืนในความหมายของภาพยนตร์ก็คือเขาได้พยายามทำให้เราเห็นจากชุดที่สวมใส่เรื่องราวของ timing ในภาพยนตร์ก็คือว่าวันแรกที่เปิดตัวคุณพ่อพอนะฮะที่มาแทนมองซินยอร์ลูอิสเนี่ยเขาก็สวมเสื้อสีครีมนะครับหรือสีทองมันเป็นเสื้อที่ใส่ในวันฉลองเสื้อกาสุลาแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับมันเป็นเทศกาลธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่ทางตัวละครคนหนึ่งนะครับก็คือคุณเบเวอรี่คิปเนี่ยนะครับก็ไปดูตำหนิกับคุณพ่อพอเนี่ยนะครับนั่นแสดงให้เห็นว่าซีรีส์เรื่องนี้จับ timing ของเขาเรียกว่าพิธีกรรมเริ่มจากเทศกาลธรรมดาและไปหยุดไฮไลท์ของเรื่องในมิสซาเที่ยงคืนก็จับเป็น timing ของเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งก่อนวันอาทิตย์ปาสกาเสาร์ศักดิ์สิทธิ์เป็นเสาร์ตื่นเฝ้าเพื่อจะนำไปสู่ปาสกานะครับเพราะนั้นจึงมีมิสซาเที่ยงคืนซึ่งจริงๆเสาร์ศักดิ์สิทธิ์ในแบบคริสตชนไทยเนี่ยครับเขาจะมีพิธีนานมากนะครับแล้วก็มีอ่านบทอ่านมีการรื้อฟื้นศีลล้างบาปมีอะไรเพื่อเตรียมจิตใจเราเข้าสู่เหตุการณ์ที่สำคัญก็คือปาสกานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความคิดรวบยอดเนี่ยของชื่อภาพยนตร์น่าจะมาจากสิ่งนี้ครับแล้วก็ ประเด็นย่อยๆนี่นะครับก็คือว่าผมเชื่อว่ามันมีคำสอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่อยู่ในนั้นนะครับก็คือว่าเรื่องราวของคนที่ควรทำชีวิตเพื่อผู้อื่นแต่ที่สุดเมื่อทำชีวิตเพื่อตนเองแล้วเนี่ยนะครับทุกอย่างก็พังพินาศลงไปนั่นก็คือชีวิตของมองซินยอร์ลูอิสนั่นเองนะครับหรือคุณพ่อปอนเราก็ทราบดีนะครับถ้าเกิดติดตามซีรีส์ก็จะพบว่ามองซินยอร์ลูอิสที่เป็นคุณพ่อเจ้าวัดเก่าๆแก่ๆเนี่ยหายไปนะครับแล้วก็มีคุณพ่อหนุ่มๆที่ชื่อคุณพ่อพรซึ่งคุณพ่อพรกับมองซินยอร์ลูอิสเนี่ยคือองค์เดียวกันนะครับแบบว่ามองซินยอร์ลูอิสเนี่ยไปค้นพบการที่ตัวเองจะหนุ่มขึ้นด้วยการต้องกินเลือดด้วยการโดนสูบเลือดมาก่อนจากผีปีศาจอะไรก็ว่าไปแต่เบื้องหลังไปกว่านั้นอีกก็คือว่าคุณพ่อมองซินยอร์ที่คนมองว่าดูดีคนเลื่อมใสศรัทธาเนี่ยจริงๆแล้วก็แอบที่จะทำผิดกฎบางอย่างเหมือนกันนั่นก็คือการมีภรรยาแล้วก็มีลูกด้วยซ้ำไปแต่คุณพ่อคงเห็นว่าทางออกที่สำคัญนะครับเพื่อจะได้ อยู่กับคนที่ตนเองรักแล้วก็เป็นอมตะเนี่ยมันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นในมุมนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องราวของคนที่ควรจะมีชีวิตเพื่อผู้อื่นแต่กลับมีชีวิตเพื่อตนเองทุกอย่างก็เลยพังทลายไปนะครับที่สุดแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการตรวจสอบศรัทธาว่าจริงๆแล้วศรัทธาที่เรามีเป็นศรัทธาในแบบไหนเราศรัทธาในการเชื่ออัศจรรย์คนเลยมาวัดกันเยอะเราศรัทธาในมุมของป้าเบ๊บนะครับที่มองคนอื่นเป็นคนบาปมองเองเป็นคนดีเราสังเกตฉากของการเข้าวัดที่มากขึ้นมันมาจากศรัทธาในแบบไหนศรัทธาในแบบฟังคำสอนหรือศรัทธาในแบบเห็นอัศจรรย์เราเห็นเรื่องราวต่างๆเราเห็นสิ่งที่ภาพยนตร์หรือซีรีส์ได้พยายามสอดแทรกนั่นก็คือเรื่องราวของศรัทธาที่น่าสนใจนะครับและอีกการหนึ่งก็คือว่าผมเชื่อว่าเป็นเป็นเรื่องของการปลดปล่อยการหลุดพ้นมันมีเรื่องของความตายมันมีเรื่องของการเกิดใหม่มันมีเรื่องของการตายของตัวเอกที่สลายไปการเกิดใหม่ของเด็กวัยรุ่นอีกสองคนที่ต้องดำเนินชีวิตต่อไปนะครับหรือภาพรวมของซีรีส์เรื่องนี้ยังมีเรื่องของบทเพลงนะครับที่มีความน่าสนใจมีเพลงชวนศรัทธามากมายที่ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเพลงชวนศรัทธาคือเพลงส่งเสริมศรัทธาไม่ใช่เฉพาะเพลงวัดที่ถูกร้องอย่างเดียวนะครับอย่างเช่นเพลงของนีนไดมอนด์นะครับที่ชื่อเพลงว่า And the Grass Won't Pay No Mind นะครับก็เป็นเพลงเก่ามากนะครับแต่ก็มาถูกจังหวะถูกทางมากเลยนะครับเพลงจะถูกส่งเข้ามาในช่วงที่ทุกคนมีความสุขเป็นต้นครอบครัวของไรลี่ฟินซึ่งเขาเป็นตัวเอกของเรื่องเหมือนกันนะครับหรือว่าเพลงจากซาวด์แทร็กของ The Newton Brother นะครับหรือแม้กระทั่งเพลงที่คริสตชนไทยรู้จักเพลงนี้ดีครับท่วงทำนองคือเพลงลูกเชื่อพระองค์เพลงของคาทอลิกส่วนหนึ่งแต่ยุคเก่าๆก็แปลมาจากเพลงของต่างชาตินะครับเป็นต้นฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคาทอลิกดูเรื่องนี้ได้เห็นเพลงลูกเชื่อพระองค์ใน อี พี สุดท้ายเนี่ยนะครับแล้วเห็นฉากของการที่จะทุกคนจะต้องตายดับสูญไปเนี่ยก็จะเข้าใจว่าที่สุดแล้วก็ฝากความเชื่อไว้ในองค์พระเป็นเจ้านะครับผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่อง Midnight Mass เนี่ยจริงๆแล้วต้องคุยกันยาวเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ รายละเอียดแบบเยอะมากนะครับแต่ถ้าเราจับตัวละครแต่ละตัวแต่ละตัวมาดูแล้วเราจะพยายามหาความคิดรวบยอดเนี่ยครับผมมองว่าเราอยากจะสรุปออกมาเป็นสองประเด็นครับก็คือว่า ประเด็นของการพูดคุยถกเถียงต่อไปเช่นประเด็นที่ถูกเปิดว่าทำไมโบสถ์เนี่ยสวยงามในขณะที่ประชาชนที่อยู่อาจจะมีความแล้งแค้นก็ได้นะครับความทุกข์เป็นปัญหาของใครทำไมพระเป็นเจ้าสร้างมนุษย์มาแล้วก็ทำให้มนุษย์มีความทุกข์ทำไมคนที่ตายไปเป็นความต้องการของพระหรือว่ายังไงเพราะว่าในฉากของการที่ฉากแรกเลยนะครับที่ไรลี่ฟินเนี่ยขับรถชนเด็กผู้หญิงใช่ไหมครับและตำรวจก็พูดเหมือนกับว่าแบบโอ้ทำไมคนดีมันต้องตายนะคนเมามายังอยู่ต่อไปหรืออะไรเงี้ยศาสนากับทางเลือกโรงเรียนของรัฐกับศาสนาประจำชาติมีเรื่องราวที่เปิดประเด็นให้น่าถกเถียงแบบเยอะมากนะครับนั้นประเด็นเหล่านี้มันสร้างฐานความเชื่อศรัทธาให้แน่นแฟ้นขึ้นอีกอันนึงผมเชื่อว่าในมุมมองของผมนะครับซึ่งมองว่ามันเอามาสอนเรื่องความเชื่อความเข้าใจชีวิตได้ก็คือว่า ในเรื่องของ Midnight Mass เนี่ยมันจะจบด้วยเหมือนกับ การที่ทุกคนแต่ละคนเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงการกลับคืนชีพเหมือนกับทุกครั้งที่แมสแปลว่ามิสาเราร่วมมิสาเราจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเราจะสวมใส่องค์พระคริสต์เจ้าไว้แต่ละคนอย่างไรลี่ฟินเนี่ยนะครับเขาก็ศรัทธานะครับแต่เป็นการศรัทธาจากการที่เขาได้อ่านได้ศึกษาได้เข้าใจทุกเรื่องจากการอ่านเท่านั้นเองแต่ในภาคปฏิบัติเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาก็เสียสละในช่วงตอนท้ายนะครับหรืออีเรนกรีนเนี่ยนะครับอีเรนกรีนก็เป็นแฟนเก่าของไรลี่ฟินตัวเด่นคนหนึ่งใช่ไหมครับ เราไม่รู้เลยว่าใครคือแฟนเขาเราไม่รู้เลยว่าใครคือพ่อของลูกในท้องของอีเรนกรีนนะครับแต่อีเรนกรีนกำลังมองชีวิตและความหวังที่จะมีโดยผ่านทางที่เขาจะมีลูกเขาศรัทธาในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งอย่างคุณพ่อพรหรือมองซิออรีที่เป็นคนเดียวกันเนี่ยที่สุดแล้วเขาไม่ได้ศรัทธาในหน้าที่ของเขาเขาอาจจะศรัทธาเป็นที่รักของทุกคนแต่ลึกๆแล้วเขารู้ว่าเขามีความผิดอยู่แต่เขายังคิดถึงตัวเองแต่ก็เป็นศรัทธาที่คิดถึงตัวเองแล้วก็มองว่ามองแบบเข้าใจผิดไปหมดเลยนะครับมองความเป็นอมตะมองปีศาจเป็นเทวดามองทุกคนที่จะเผยแพร่ธรรมก็ต้องมาเป็นแบบเขาซึ่งที่สุดแล้วมันก็เป็นศรัทธาในแบบเห็นแก่ตัวนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องป้าเบบเนี่ยนะครับที่เขาจะศรัทธาแต่เขาก็จะมองคนอื่น เป็นคนไม่ดีเขาก็อาจจะพระคัมภีร์มาอ้างแล้วก็ตีความเข้าข้างตัวเองหรือลิซ่าเด็กคนนั้นนะครับที่ขาพิการก็หายเขาก็จะเห็นผลของศรัทธาของเขาผลของศรัทธาของเขาก็คือว่าการที่จะไปคืนดีกับคนที่ครั้งหนึ่งได้ทำให้ลูกปืนเนี่ย ตกไปที่เขาและทำให้เขาต้องพิกลพิการไปนะครับหรืออะไรก็สุดแล้วแต่หรือแม้กระทั่งบิทเร็กนะครับที่แท้แล้วก็เป็นภรรยาของมองซินยอร์ลูอิสนี่เลยนะครับมันเป็นเรื่องราวของศรัทธาแล้วก็การเกิดใหม่จากศรัทธานั้นนะครับซึ่งผมคิดว่าที่สุดแล้วเนี่ยพอเราฟังไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะรู้สึกว่าอืมมันมีรายละเอียดนะครับที่สุดแล้วมันมีเรื่องราวที่น่าสนใจน่าติดตามมากๆนะครับ Midnight Mass มิสซาเที่ยงคืนนะครับใครจะไปร่วมบ้างผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าร่วมไปกับมิสซาค่อยๆทำความเข้าใจเนี่ยผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เปิดประเด็นให้เราเข้าใจมุมมองทั้งในฝั่งภาคศาสนาคริสตศาสนาและก็มุมมองของความเชื่อศรัทธาสำรวจศรัทธาที่เรามีครับแล้วเราก็จะพบว่าเราไม่ได้ศรัทธาในแบบที่มันควรจะเป็นไหมหรือเราศรัทธาในแบบที่ควรจะเป็นอยู่แล้วนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้จึงหยิบยกบทพระวรสารของนักบุญยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกนะครับบอกกับเราว่าพระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่าเราเป็นการกลับคืนชีพและเป็นชีวิตใครเชื่อในเราแม้ตายไปแล้วก็จะมีชีวิตนี่เป็นเรื่องของศรัทธาล้วนๆเลยครับการกลับคืนชีพการร่วมมิสซาการเกิดใหม่ในพระคริสต์เจ้าถ้าฟังเผินๆอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้ามาเรียนรู้ศรัทธาจะพบว่าเรามองไปไกลกว่านั้นนะครับในทุกๆวันของการเจริญชีวิตของเราคาทอลิกจึงไปร่วมมิสซาไงครับเพื่อเขาจะได้ เตือนตนเองแล้วก็มีชีวิตใหม่เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาได้สวมองค์พระคริสตเจ้าองค์พระคริสตเจ้าผ่านทางพระกายและพระโลหิตได้เข้าไปมีส่วนร่วมชีวิตใหม่ไม่ได้แปลว่าชีวิตอมตะแต่เป็นชีวิตอมตะหลังจากที่จบชีวิตบนโลกนี้แล้วเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปแล้วก็ยอมรับให้ได้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นครับหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับวันนี้เล่ายาวกันเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเน้นๆน่าสนใจครับพฤศจิกามาแปลกสัปดาห์หน้าพบกันครับ